โอเคครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามเดือนธันวาสองห้าหกแปดนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นหน้าท้องกัน เพราะงั้นมัวรออะไรอยู่ ไปเล่นกันเลย โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นคลิปท่าแรกนะครับ มาเริ่มกันเลย เออ ไป โอ้ท่านี้ เป็นท่า เอาสิ โอ้ยกินได้สักกี่วิเนี่ย ก็ได้นิดหน่อย พอได้อยู่ ต่อไปก็จะ กลับมาธรรมดา ก็ พักก่อนละกันเหนื่อย โอเค เจอกันครับโอเคครับแล้วก็จะเป็นเซตถอดต่อไป ต่อไป ขานี่มันตกว่ะ โอเค ทีละทีละหน่อย เจอกันโอเคครับตอนนี้ก็ออกกำลังกายเสร็จไปแล้วก็ตามที่เห็นไป ก่อนหน้านี้นะครับสองคลิปแล้วก็มี แพลงค์ หนึ่งนาทีสี่เซตแล้วก็มีเล่นแอปตาม YouTube ครับ ประมาณสิบเจ็ดนาที ก็เล่นไปหลายท่าอยู่ วันนี้ก็มีประมาณนี้ แล้วก็มียืดกล้ามเนื้อเออแบบอยากฉีกขา ฉีกขาให้มันแหกแบบโหดอย่างเงี้ย เรามาดูกันว่ามันจะทำได้ไหม ก็มียืดเอามือไปแตะ อะไรอะปลายเท้าให้ได้ เพราะว่าอยากเล่น L-sit ถ้ามันแตะไม่ได้มันจะเล่น L-sit ลำบาก ก็มีประมาณนี้ครับกับวันที่ เออสามธันวาสองห้าหกแปด เจอกันครับ บ๊ายบาย